สวัสดีค่ะ โอ้ย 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 งามโชคคึกคัก นู่นค่ะ คุณพ่อตัดหญ้าด้านข้างๆ ให้ เอาโพเล่ได้กินก่อนเพื่อนแล้ว อันนี้ของ <laughs> ป้านะ พ่อก็ตัดให้นะคะ เพราะว่าลุงเข้าไม่ได้เนาะ นะคะ พ่อน้อยกำลังตัดให้อยู่นะคะ ตอนนี้ ตัดด้านข้างให้ ดูงาม งามโชคเป็นอะไร โอ้ย โอ้ย สุดจัด สุดจัด ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกครับ อยู่เฝ้าบ้านนะ อยู่เฝ้าบ้าน จะไปไหนล่ะ น้ำก็ท่วม ป่าก็ไม่ให้มี ไม่มีให้อยู่แล้วตอนนี้ น้ำขึ้นเยอะมาก ดูค่ะ ดูขาหลัง โอ้ย ดูครับ ขาเตะแม่ด้วย <laughs> มิน่าละโดนแม่ดุบ่อยนะอ้วน คือเด็กๆ แต่ละบ้านก็อยู่เฝ้าบ้านกันนะคะ เพราะว่าไม่มีป่าให้อยู่แล้วนะ โอเคป้า เออ เราก็จะเดินเล่นตามถนนตามสวนบ้าง ช่วงเย็นเนาะ แล้วก็แบบช่วงเช้านะ ถ้าเรามีเวลาอยู่นะ แม่วาดก็ถูจังเลยนะ ไปอาบน้ำมากันแล้วนะคะ ตอนนี้ ว่าไง ดูพี่งามค่ะ พี่งาม ไอ้ยะ ไอ้ยะ จะไปไหนได้ล่ะ เออ โอ้โห เพราะบ้านเราก็แค่นี้เนาะ ไม่มีให้ไปบ้านไหนนะ นู่นค่ะคุณพ่อ กิจวัตรของเราก็จะอยู่แต่กับหญ้า อยู่แต่กับช้างนะคะ ไปตัดหญ้าให้ช้าง ทำนู่นนี่นั่นเนาะ นะคะ เพราะเป็นครอบครัวที่ต้องดิ้นรนนะจ๊ะ อ๋อ ให้ดูแม่กับลูกหยอกกัน เอาพี่งาม เอา พี่งามโชว์สเต็ปแล้วตอนนี้ โอ้ย ดูบ้านก็แบบฝนสาด แฉะหมดเลย แฉะหมดเลยเนาะวาดเนาะ โอ้ย ดูยายวาดถูเสาแล้วค่ะตอนนี้ เอาคุณแม่ก็ถูเสา ดูคุณลูกก็ตีลังกา คุณพ่อก็กินหญ้าชิวๆ ว่าไงคะวาด วาดดึงกินเลยค่ะ พ่อน้อยตัดแล้วลูก ค่ะ พ่อเล่ของเรา ก็ไม่ดึงไปกินล่ะคะคุณนาย โอ้ยเนาะ เอ้า นางกินเปล่า เอานางไม่กินอีก นางยิงอีก นางยิงอีกค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร กินมะม่วงเหรอ อุ้ยมะม่วงสุกอะแก เนี่ย จ้าก่อนค่ะสวัสดีจ้าก่อน นี่นะคะมะม่วงค่ะ เอากินดีๆลูก ไปแล้วค่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรอีกนะ อยากได้อีก นี่ หาหาหา ไม่วาดหาอีก โอ้พ่อน้อยมาแล้วไม่วาด พอมาแล้วไม่วาดรีบรีบถอยหลังเลย เอาแอบแอบเสา แอบเสาแล้วตอนนี้ ดูพี่งามสิ เป็นอะไรมากปะเนี่ย เออ เป็นอะไรมากเปล่า เราก็อยากนะ อยากนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะ แต่ต้องเข้าใจเราป้า โอ้ <laughs> เออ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  นี่ค่ะ นี่ค่ะ เออ สเต็ปของหนูเอง ใจไหมเออ น่ะ หนูก็มีความสุขในฉบับของหนูนี่แหละ นี่ไง ถึงหนูจะอยู่บ้านหนูก็ไม่เหงานะ จะบอกให้ <laughs> หนูกินแล้วหนูนอน หนูนอนตื่นขึ้นมาหนูก็เล่น เล่นเสร็จหนูก็กิน กินแล้วก็นอนโอ้กิจวัตรของอาละก็ประมาณนี้แหละ <laughs> กินเล่น <laughs> เอาไม่พลาดกินแล้วได้กินแล้ว
โอ้เครื่องไม้พี่น้อง
เครื่องไหม
เครื่องไม้แล้วเนาะ
โอ้ได้เครื่องมาใหม่ค่ะ ก็ไปเอฟถอยเครื่องมาบ่เฮิงหว่า
ดาวเนาะ
ดาว โอ้มีระบบผ่อนดาวด้วยครับตอนนี้เครื่อง คือแบบ
ผ่อนมื้อละ20 บาทเนาะ
ดีแล้วเขาให้ผ่อนนั้น
ผ่อนวันละ20
ผ่อนวันละ20นะ เป็นร้านใหญ่นะคะ ร้านใหญ่เนาะ ก็ต่ออายุได้นานเลยนะคะผลละวันละ20นี่ ก็ตามกำลังนะคะตามกำลัง ไอ้งามบอกว่าหนูอ่ะปอหนูละดึงมาแล้ว <laughs> แย่งแม่แล้วแย่งแม่แล้วคอยดูแม่จะดุไหม แม่จะดุไหมแย่งแม่มากินแล้ว นี่พ่อก็ให้หนูอยู่ทางนี้ คนสกปรกเนาะ
ลงเลยมัน หกโคตร
แล้วทำไมไม่ตัดข้างๆนั่นเลยนะ ป้าก็ให้ตัดอยู่
ถ้าพอเวลามันถึงตัดเลยเว้ย
ทันหดเวลาอีกบ่
การทำงานใครเขาเคยเขาไปเฮ็ดปึ๊บทีเดียว น้องก่อน
ลองดูว่าพ่อเล่จะทำใส่ป่ะ <laughs> พ่อเล่ถ้าเรื่องกินก็ไม่นี่หรอก เห็นไหม <laughs> สวัสดีอี้โรยอยู่นู่น ครับเห็นไหมล่ะ เขาสวัสดีถ่าเจ้าแหละตาน้อย เขาก็ถ่ากินอยู่น้ำเจ้านั่นแหละ นี่แหละค่ะสิให้ไปไซค่ะพี่น้องอยู่จังสี่แหละตอนเช้าก็ไปตัดหญ้าเนาะตัดหญ้า กลับมา ก็ ข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยงบ้างเป็นข้าวเย็นทีเดียวเลยบ้างนะคะ ก็ แต่ละบ้านก็กิจวัตรก็จะแตกต่างกันไปเนาะ เจ้าบ่ได้เป็นข่อยเจ้าบ่ฮู้ดอกครับพี่น้องบ่ ผู้อื่นเพิ่นมีเงินจ้างให้คนอื่นตัดหญ้าให้เนาะ อันนี้เฮาบ่มีเงินเดือนเฮาก็ต้องเฮ็ดเองนะ เฮ็ดเองให้ลูกแน่ เดี๋ยวก็ลูกสิเปิดเทอมแล้วก็ ยากนะคะบัดนี้ ยากกว่าเก่า เดี๋ยวแม่บ้านหลบอยู่ในเสา คุณ ไม่ว่าทำไมต้องไปแอบอยู่ข้างเสาเนาะ โปเล็กคือสิกินหลายกว่าหมู่แท้นั่น หืม กินอีหยังหลายกว่าหมู่แท้ กินหญ้าอ่อนอีก เจ้าสิเซาย่อยบ่ เจ้ากินหลายกว่าหมู่นั่น เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก็เป็นวิถีชีวิตของตาน้อยนะคะ ของควาญน้อย ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องงามโชคนะคะ แม่วาสนา แล้วก็คุณพ่อโอเล่ของเรากันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆ ของงามโชคแฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับผม